ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่บอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันพูดที่สถานี เป็นวันบันทึกเสียง เพื่อทำหนังสือเล่มที่ห้า หนังสืออ่านเล่น เล่มที่ห้าตอนที่ห้า ในตอนนี้ให้ชื่อว่าเทวดาและผีเมืองชัยนาท เรื่องราวก็มีว่าเมื่อตอนที่แล้ว มายับยั้งกันอยู่แค่สี่แยกของชัยนาท อย่าลืมว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ในท้องเรื่องที่พูดต่อไปนี้ทั้งหมดเป็นนิทาน แต่ว่าถ้านิทานจะไปตรงกับความเป็นจริงก็เป็นเรื่องนิทานบังเอิญไปชนเข้า ในท้องเรื่องของนิทานก็มีว่าขั้นผ่านธรรมามูลไปแล้ว แต่ความจริงความสำคัญที่เขาธรรมมูลมีมาก เพราะในวันนั้นผ่านไป เห็นเทวดาสามแถว แถวละหลายสิบท่าน เบื้องสูงมีท้าวมหาพรหม ยืนอยู่ แต่อาตมาก็ไม่ได้แวะ คือว่าตั้งใจจะไปภูเขาลูกหนึ่งที่หลังจังหวัดชัยนาท ขึ้นมาถึงสี่แยกก็พบท่านปู่ใหญ่คือท่านสามบดีพรหม สามบดีพรหมท่านบอกว่าหลายชาติท่านเคยเป็นพ่อ แต่ต่อมาก็พบท้าวสักกะคือพระอินทร์ หลังจากนั้นก็มีท่านแม่ท่านพี่ท่านน้องใครแต่ใครพวกพวกพวกเพื่อน และบรรดาท่านมีคุณทั้งหลายอยู่ที่นั่นมากคอยอยู่ ก็ท่านถามว่าจะไปไหนต่อไป ก็กราบเรียนท่านบอกว่าตั้งใจจะไปเขาลูกหนึ่ง เขาลูกนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท จะบอกชื่อก็มีคนรู้จัก จะไม่บอกชื่อก็มีคนรู้จัก แต่ถ้าว่าด้วยมัญญาตเขาต้องไม่บอกกัน ในเวลานั้นก็ปรากฏว่าท่านท้าวมหานาคา ซึ่งอยู่ที่ภูเขาลูกนั้นแต่ความจริงท่านไม่ได้อยู่ประจำ พระมหานาคานี่เป็นเทวดาชั้นวชิระ ของท่านวิรุณหก ขอโทษขอท่านวิรุณปัก แล้วก็เป็นเจ้าของทรัพย์สิน ในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ ซึ่งอยู่ที่ภูเขาลูกนี้ ทองทั้งหมดไม่มีปริมาณเกินสิบตัน ถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะจำผิดก็ได้นะ แต่นิทานจำผิดคงไม่เป็นไรนะมั้ง เฉพาะที่เป็นทองแท่งสำเร็จรูปแล้วไปก็ได้เต็มขนาด มีน้ำหนักสิบสามตันเศษ แล้วก็มีทองรูปพรรณมีสร้อยเพชรมีแหวนเพชรมีแหวนทองคำ มีแท่งเงินมีอะไรต่ออะไรอีกมาก คือว่าเป็นทรัพย์สินของกษัตริย์เก่า คำว่ากษัตริย์เก่าในสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ละประเทศ มีอาณาเขตไม่กว้าง อย่างสมัยที่อาณาเขตกว้างแล้วจะเห็นว่าในสมัยหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งประเทศ จังหวัดลำพูนก็เป็นหนึ่งประเทศ จังหวัดลำปางก็เป็นหนึ่งประเทศ จังหวัดแพร่ก็เป็นหนึ่งประเทศ จังหวัดน่านก็เป็นหนึ่งประเทศแต่ยังมีประเทศซอย ที่เขาเรียกเมืองสิงห์มั่งเมืองสองมั่งอย่างนี้เป็นต้น รวมความว่าแต่ละประเทศอาณาเขตไม่กว้าง แต่ละประเทศก็มีเจ้าปกครองนคร ที่เรียกกันว่าสมัยนี้เรียกว่าพระมหากษัตริย์ ดังนั้นในสมัยนั้นก็เหมือนกันเมื่อท่านท้าวมหาทคาเป็นกษัตริย์ อาณาจักรก็ไม่กว้างนัก ปกคลุมจากชัยนาทไปเต็มเขตนครสวรรค์ แล้วเต็มเขตลพบุรี เข้าไปเต็มเขตจังหวัดสุพรรณ เข้าไปครึ่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี และก็ ไปไม่ถึงตากยันกำแพงเพชร ก็ถือว่าเป็นอาณาจักรใหญ่ใหญ่มาก ต่อมาเมื่อท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็มีลูกชาย มีลูกหญิงมีลูกชาย แต่สำหรับทองส่วนนี้เป็นทองที่แบ่งให้แก่ลูกชาย ที่เวลานั้นพร้อมที่จะเป็นพยุพราช คือจะเป็น เป็นอะไรเป็นทายาท เป็นเรื่องเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ เวลานั้นท่านมหานาคาท่านก็มาสมทบ ท่านก็กราบเรียนกับท่านสามบดีพรหมคือท่านพ่อเหมือนกัน ท่านบอกว่าที่ตรงนี้เป็นทรัพย์สินที่ผมเคยบอกให้แล้ว แล้วก็ทำแผนที่ให้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยอยู่ที่วัดบ่อคลองมะขามเฒ่า ผมไปบอกสองครั้ง ทำแผนที่ให้ทำเครื่องหมายให้แต่ว่าไม่มาเอา โดยอ้างเหตุผลว่าถ้าขุดขึ้นมาเมื่อไรก็จะต้องตายเมื่อนั้น คำว่าตายไม่ใช่ผีทำให้ตายเท่านั้นหมายความว่า คนจะฆ่าหมายคนจะปล้นให้ตาย โดยเหตุผลของท่านตามนั้นเป็นความจริงความจริงเมื่อสมัยอยู่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ไปช่วยพระครูวิชาญชยคุณอยู่สองปี ก็ปรากฏว่าท่านท้าวมหานาคาท่านไปไปเวลาประมาณสองทุ่ม ไปบอกให้ทรัพย์สินส่วนนี้ท่านบอกว่าของท่านอาจารย์ที่สอนกรรมฐานสำนักหนึ่ง ถ้าเข้าไปในถ้ำจะเลี้ยวทางซ้ายที่เป็นของท่านอาจารย์สำนักนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วมีทองคำอยู่ไหเดียว ความจริงทองคำไหเดียวในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นทองเนื้อบริสุทธิ์ คุณค่าก็ไม่ใช่น้อย แต่ว่าถ้าเลี้ยวไปทางขวาจะเป็นทองของผู้พูด ให้ผู้พูดเป็นนำออกมาว่าถึงวาระที่จะต้องนำมาใช้แล้ว ท่านบอกว่ายามปกติ หินที่ทับถมอยู่มันหนากว่านั้น เวลานี้แผ่นหินต่างๆปล่อยให้ร่วงลงมา แล้วก็สามารถจะขุดเอามาใช้ได้โดยง่าย ให้สังเกตดูหินตรงนั้นจะเป็นหินที่ไม่เรียบเนื้อไม่สนิทไม่หินส่วนอื่น ก็มีเครื่องหมายทำไว้ มีต้นไม้เป็นที่สังเกต มีสัญลักษณ์ถ้าเจาะจงไหนจะถึงก่อน หลังจากท่านไปบอกแล้วเขียนตามท่านเขียนให้ดู รุ่งขึ้นสองวันก็ไปดู ไปดูก็พบตามนั้น แต่ก็มานั่งตัดสินใจว่าเราเป็นคนคนเดียว ถ้าเราจะขุดทองขนาดนี้ขึ้นมา เพียงแต่จะขนเราก็ขนไม่ไหว เพียงแค่ต้องการให้ขนไม่ต้องทำอะไรก็ตายไปแล้ว และเป็นการที่สองเมื่อพบทอง เราจะแน่ใจในบุคคลได้ยังไงจะไปขุดเวลากลางคืนมันก็ทำงานไม่ทัน ขุดเวลากลางวันก็ไม่ใช่บุคคลคนเดียว ต่างคนข่าวเป็นของไม่ยากต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างได้ยินประเดี๋ยวก็ไปกันเต็ม ทีนี้คนที่ไปแล้วทั้งหมดในบรรดาท่านผู้ฟัง มีใครบ้าง จะเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ ยามปกติก็สามารถจะทรงศีลได้เวลาที่ไม่พบอะไร แต่เห็นทองก้อนใหญ่เข้าความโลภก็จะเกิด ก็จะขอบ้างกูก็จะขอบ้างโดยมัญญาตคนที่มีมัญญาตดีๆก็อ้าอ้าอ้าปากขอ แต่คนที่ไร้มัญญาตก็จะไม่ขอก็จะหยิบเอา ว่าหยิบเอาไม่เป็นที่พอใจดีไม่ดีคนพวกนั้นก็ทะเลาะกันฆ่าฟันกันตายเพราะทองคำและเจ้าของทองคำที่ได้มาก็จะต้องตายเป็นผีเฝ้าทรัพย์ไปด้วย มองไม่เห็นประโยชน์ในการได้รับทองคำ และก็มาคำนึงอีกประการหนึ่งว่าสมัยที่เรายังอยากได้ ไม่เคยมีใครบอกให้ทองคำ หรือเงินหรือเพชร แต่เวลานี้เราปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากความอยากได้ เพราะว่าเห็นโทษเห็นทุกข์แห่งความเกิดเป็นคน ก็พยายามฝึกฝนตนเพื่อให้พ้นจากความอยากได้แต่ท่านก็บอกให้ เมื่อมาคำนึงถึงตอนนี้ท่านก็บอกว่าเวลานั้นท่านยืนอยู่ด้วยนี่พูดถึงอดีตที่แล้วมานะ อดีตที่แล้วมาท่านก็บอกว่าเวลานั้นที่จะบอกให้คนโอกาสก็ยังไม่มี คนยังมีพันธะยุ่งยากมากและยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของบุคคลบางพวก แต่ว่าเวลานี้คนอิสระ ไม่มีใครสามารถจะใช้อำนาจคุมคุณ คุมก็บังคับ คนเองให้สามารถปฏิบัติตามเขาได้โดยไม่ชอบธรรม คุณมีจิตใจเป็นอิสระจึงให้ ก็จึงจึงปรึกษาท่านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในฐานะที่อาตมาเป็นลูกก็ขอเคารพท่านที่เป็นบิดาผู้มีพระคุณใหญ่ ถ้าจะขุดทองขึ้นมาประโยชน์ของตนก็จะไม่มี ก็จะเหนื่อยด้วยมีความลำบากด้วยอย่างน้อยที่สุดก็ทุพพลภาพก็ถูกทำร้าย ไม่เช่นนั้นก็ตาย และจะมีบุคคลใดบ้างที่มันจะมองเห็นว่าเป็นที่พึ่ง ที่มองคนจริงๆในบรรดาท่านพุทธบริษัท โดยมากว่าจะเป็นคนโลภโมโทสันเสียมากแม้แต่พวกห่มผ้ากาสาวพัส การเสียสละหายากมีแต่อยากได้เป็นของตัวดีไม่ดีจัดงานเอง เมื่อเงินไม่พอนิดหน่อย ถือว่าเงินรายรับในงานไม่พอจ่ายก็ยังไม่จ่ายเงินส่วนตัวมีไม่จ่าย ปล่อยให้พวกมโหรสพบ้างเครื่องกระแสไฟฟ้าบ้างเครื่องคุมพวกคุมไฟฟ้ามาในงาน ต้องรอการเป็นหนี้ความจริงเขาก็จ่ายค่าน้ำมันจ่ายค่าลูกจ้างไปแล้ว กำลังใจคนไม่ดีขนาดนี้เราจะไว้วางใจใคร จึงกราบเรียนท่านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อเป็นของส่วนตัว และท่านพ่อก็รักษาไว้ให้ เวลานี้ก็ขอมอบหมายเป็นของพระพุทธศาสนาจะดีกว่า จะมีในสงฆ์ร่วมกัน ว่าตัดสินใจได้แล้วหรือก็กราบเรียนท่านบอกว่ากราบตัดสินใจได้แล้ว ก็เป็นอันตกลงว่ามอบหมายไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา สถานที่ตรงนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าใครไปที่นั่นเวลานี้ยังสังเกตเห็นอยู่ง่ายๆ แล้วก็เป็นถ้ำเล็กๆเข้าไปข้างในจะปรากฏมีน้ำจำๆเป็นทางน้ำผ่านด้านหน้าแต่ด้านในไม่มีน้ำ รวมความว่าทรัพย์สินส่วนนี้พับกันไป ตอนนี้ว่าก็เรื่องทรัพย์สินส่วนนี้ทับพับกันไปแล้วนะ เรื่องของท่านท้าวมหาราคาผู้เป็นพ่อก็พักไว้ตอนนี้ ก็จะมาพูดกันถึงภูเขาลูกนี้ ว่ามีความสำคัญอะไรบ้าง สำหรับภูเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความสำคัญเยอะเพราะเป็นหิน นอกจากเป็นหินแล้วก็มีดิน ฉะนั้นจึงมีต้นไม้ขึ้นความจริงนี่ไม่น่าจะพูดนะปากมันมากไปเอง นอกจากหินนอกจากดินนอกจากต้นไม้ก็มีสิ่งลี้ลับไปจากนั้น ลี้ลับไปจากสายตาของบุคคลผู้มองไม่เห็น แต่กำลังใจของบุคคลที่ได้ทิพยญาณเห็นนี่มีความสำคัญมาก ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่สมัยนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเห็นท่านคุยกันได้ท่านรู้จักกันดีนั่นคือเทวดาหรือผี แต่เวลานั้นท่านอาจารย์ผู้นั้นท่านมรณภาพไปแล้ว บอกชื่ออาจารย์ก็ได้ท่านไม่ห้าม ท่านชื่ออาจารย์ชื้น อาจารย์ชื้นนี่เป็นพระโพธิสัตว์ปรารถนาพุทธภูมิ เป็นอาจารย์ตอนต้นเป็นฆราวาส แต่ว่ามีความปฏิบัติ หรือมีความประพฤติเหนือพระหลายองค์ เป็นคนมักน้อยเป็นคนสันโดษตั้งอยู่ในความกตัญญูรู้คุณ อย่างหลวงพ่อกบวัดสริกานี่ถ้าอาจารย์ชื่นเคยไปศึกษามา ท่านมีความเคารพในหลวงพ่อกบมาก ถึงวันถึงปีกำหนดที่ต้องทำบุญเพื่อหลวงพ่อกบท่านจัดงานทันที แล้วก็ใครจะทำกับท่านหรือไม่ทำกับท่านท่านก็ไม่กะไม่เกรงใคร แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย การจัดงานของอาจารย์ชื่นที่ไรคนมากจริงๆในการสอนกรรมฐานของท่านก็เป็นคนมีเหตุมีผล เรียกว่าสอนตรงไปตรงมาตามหลักเกณฑ์ของพระพุทธศาสนา ต่อมาได้คุยกันในหลักสูตรกรรมฐาน คุยกันในเรื่องกรรมฐานสี่สิบ อาจารย์ชื่นมีการคล่องตัวมากทุกกอง ก็เลยคุยกันได้เป็นปกติ ท่านถามถึงผลของการปฏิบัติ ถามด้านสังโยชน์ ท่านก็ตอบว่าถ้าพูดถึงด้านสังโยชน์ ผมก็ได้แต่เพียงเทียบเคียงไปครับ ถามท่านว่าเป็นเพราะอะไรอาจารย์ ท่านบอกว่าผมปรารถนาพุทธภูมิ คำว่าสัญโยชน์บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นธรรมะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า นี่มีความสำคัญมากผู้ปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าไม่เข้าใจในสัญโยชน์บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ทานอภัยเถอะ ก็ขอที่โปรดว่าการปฏิบัติของท่านไม่เหนื่อยเปล่าแต่มันช้าเกินไป จำให้ดีว่าไม่เหนื่อยเปล่าแต่ช้าเกินไป กว่าจะเข้ามุมกว่าจะเข้าเขตกว่าจะมีผลมันแสนจะยาก ถ้ารู้จักสัญโยชน์สิบรายการ เอามาใช้ในการปฏิบัติ มันจะง่ายขึ้นเยอะและใช้เวลาไวขึ้น ถ้าตัดสัญโยชน์ได้ทั้งสิบเป็นพระอรหันต์ ตัดสัญโยชน์ได้ห้าเป็นพระอนาคามี ตัดสัญโยชน์ได้สามจิตละเอียดดีเป็นพระสกิทาคามี ตัดสัญโยชน์ได้สามแต่จิตยังหยาบเป็นพระโสดาบัน อันดับแรกก็จับสัญโยชน์สามเข้ามาตั้งไว้ก่อน เราตัดสัญโยชน์สามได้แล้วบรรดาท่านผู้ฟัง ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่ให้ผล เราจะไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก อย่างเลวที่สุดเราจะเกิดแค่เป็นคน กลับเป็นเทวดาหรือพรหมสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้จะเจ็ดชาติเป็นไปนิพพาน ถ้าอย่างกลางเป็นโสดาบันอย่างกลางเกิดเป็นคนสามชาติเทวดาหรือพรหมสามชาติไปนิพพาน เป็นพระโสดาบันอย่างละเอียดอย่างสูงสุด เป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นเทวดาหรือพรหมอีกชาติไปนิพพาน แต่ว่าถ้าฉลาดก็ไปนิพพานเมื่อตาย ก็รวมความว่าการสัญโยชน์บรรดาท่านพุทธบริษัทจะต้องศึกษา แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทาน สัญโยชน์นี่ทำไปในที่หลายแห่งพูดไปในที่หลายแห่งหาศึกษาเอา ก็รวมความว่าถ้าอาจารย์ชื้นเป็นอาจารย์ที่คนให้การเคารพ จะขอชมว่าดีกว่าพระหลายองค์ สมัยที่เป็นฆราวาสก็มีปฏิปทาขั้นพระชั้นดี ต่อมาท่านก็เป็นพระอีกเป็นบทพระก็ดีเลิศขึ้นไป ก็ดีอย่างพุทธภูมิพระเรียกว่าดีอย่าง พระโพธิสัตว์ไม่ใช่เรื่องเล็กพระโพธิสัตว์นี่มีกำลังสูงมากอาตมาก็เคารพ คุยแก่ท่านได้สะดวกแล้วไม่มีหักร้างใครไม่มีตำหนิใครหายาก มีลูกศิษย์ลูกหามาก นี่ว่ากันนี่คนนะแต่ว่ายาวไปแต่อาจารย์ชื่อในพูดทั้งสิบคัสเสกก็ไม่หมด ก็ของดไป เข้ามาหาถึงเทวดา และผี ที่นี่ก็มีเทวดาที่น่ารู้จักแต่ความจริงเทวดามีมาก ถามว่ารู้จักเทวดาหรือเชื่อเทวดาหรือ ก็ต้องขอประทานโทษพูดหยาบสักนิดหนึ่ง ว่าใครเพื่อว่าเทวดาไม่มีผีไม่มีก็ช่างหัวมันไปไร ความจริงพระพุทธเจ้าทรงยืนยันรับรองว่าเทวดามีจริงผีมีจริง เรื่องเทวดาเรื่องผีนี่พระพุทธเจ้าพูดไว้ในที่ทุกสถาน แล้วทำไมจึงไม่เชื่อ การที่ไม่เชื่อเพราะตัวไม่ดีพอ หลักสูตรความรู้ในพุทธศาสนามีเช่นหลักสูตรของวิชาสาม ก็ไม่จำเป็นต้องศึกษาสูงทำได้แค่หนึ่งในวิชาสาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ฌานโลกีก็เกินก็เหลือเหลือแหล่แล้ว เหลือใช้เหลือสอยเหลือกินเท่านี้สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกสวรรค์ได้ ดังนั้นท่านผู้ฟังโปรดทราบและผู้อ่านก็โปรดทราบ ว่านรกสวรรค์มีจริงผีเทวดามีจริง คนที่ว่าไม่มีพวกนี้ต้องถือว่าเป็นผู้มีตาบอดผีหรือบอดเทวดา อย่างคนที่มีสายตาไม่ดีเห็นสีผิดปกติ เห็นสีเขียวเป็นสีเหลืองเห็นสีเหลืองเป็นสีแดงเห็นสีฟ้าเป็นสีเขียวเห็นสีเขียวเป็นสีฟ้าตามที่เขานิยมกันไม่ได้ ถ้าเรียกบอดสี แต่คนประเภทนี้เขาเรียกบอดผี ผีมีตาบอดมองไม่เห็น แล้วก็บอดเทวดาเทวดามีใจบอดมองไม่เห็น ไอ้คนตาบอดนี่ไม่เป็นไรถ้าใจบอดนี่มันเร็วมาก ต่อไปก็มาคุยกันขอพูดเรื่องเทวดา เวลานั้นเทวดาที่มีจดเด่นแต่ความจริงเทวดาจะคิดว่าท่านอยู่ที่เขานี่นะ เทวดาท่านมีวิมานอยู่ แต่ภาระหน้าที่ของท่านมีประจำที่นี่บ้าง ท่านก็ต้องมา บางท่านก็มีภาระหน้าที่ที่อื่นโดยกว้างก็ผ่านมาแต่มีการสงเคราะห์ร่วมกันในสถานที่เดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองชัยนาท ในเวลานั้นเทวดาที่คนเมืองชัยนาทรู้จักมากก็คือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เรารู้จักกัน องค์หนึ่ง ก็อีกองค์หนึ่ง ที่มีกำลังอำนาจบารมีรองลงมาคือท่านสิงขร อีกองค์หนึ่งคือท่านปไหลหรือท่านปลัง บางท่านเรียกว่าปลัง แต่กรมหลวงชุมพรท่านเรียกว่าปไหล อีกท่านหนึ่งคือท่านทองดีเทวดาชั้นดาวดึงส์ ท่านนี้ไม่ได้มาประจำ แต่เวลาที่ผู้พูดไปทีไรท่านมาทุกทีคุยกันทุกทีรู้เรื่องมาก ก็ถ้าไม่ลืมก็จะพูดต่อไปในตอนต่อไปข้างหน้า ตอนนี้ก็มาคุยกันที่ว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก่อน สำหรับท่านกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่ไม่ใช่เทวดาประจำที่เขาลูกนี้ เป็นแต่เพียงว่าที่เขาก็ดีที่นอกเขาก็ดีตามบ้านก็ตาม คนมีความเคารพนับถือกันมากเป็นกรณีพิเศษ โดยมากถ้าเขาขัดข้องอะไรก็ตามเขาจะบนกรมหลวงชุมพร และบานบนกรมหลวงชุมพรนี่สำเร็จผลทุกอย่างตามที่เห็นมา แต่ทั้งนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมันอยู่ที่กำลังใจ เทวดาถ้ามีกำลังใจเป็นทิพย์ เราจะมีความเคารพท่านจริงหรือไม่จริง ก็ท่านทราบอยู่ก่อนถ้าเคารพท่านจริงท่านก็ช่วยจริงตามความสามารถของท่าน ถ้าเราเคารพไม่จริง ใครจะช่วย ก็ต้องขอตอบว่าท่านไม่ได้ช่วยแบบไม่จริงท่านไม่ช่วยเลย ก็แบบเราเราในบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่คนใดมันสักแต่ว่าพูดกับเรา ไม่ยอมรับนับถือเราด้วยกรณีใดๆก็ตาม มีการเหยียดหยามมีการดูหมิ่นแล้วก็ดูถูก หรือไม่เห็นความสำคัญ เราก็ไม่อยากจะช่วย ถ้าช่วยก็สักแต่ว่าช่วยเพื่อนพิธีกรรม ผลจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันคนประเภทนั้นใครจะห่วง อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรายการนี้เป็นรายการธรรมะ ก็เหลือเวลาอีกสองนาที เราก็มาพูดถึงความดีตามคติของพระพุทธศาสนา ทุกคนที่ฟังทุกคนที่อ่านต้องการความดีและต้องการความสุข ถ้าต้องการความดีต้องการความสุขให้ทุกคนคนอื่นเห็นว่าเราดีด้วยแล้วก็เรามีความสุขด้วย ให้ปฏิบัติธรรมะแบบเบาๆในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกว่าขีหิปฏิบัติ นั่นคือธรรมะที่ฆราวาสควรปฏิบัติให้ได้ ไม่ขัดคอกับสุราเมรัย ไม่ขัดคอกับกาเมสุมิจฉาจารเป็นต้น ที่พูดสองข้อนี้เพราะว่าที่เวลานี้นิยมกันมาก เพราะว่าปฏิบัติตามสังหวัตถุธรรมะสี่ข้อนี้จะไม่ขัดกัน ท่านเรียกว่าสังหวัตถุทั้งสี่ประการคือหนึ่งทานการให้ ให้รู้จักสงเคราะห์ซึ่งกันและกันด้วยวัตถุ การสงเคราะห์บรรดาท่านผู้ฟังเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก เราขัดข้องเขาให้เราเราก็รักในเขา เขาขัดข้องเราให้เขาเขาก็รักในเรา ในเมื่อต่างคนต่างรักกันจิตใจก็มีความสุขเห็นหน้ากันก็มีอารมณ์ใจสดชื่น นี่เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เกิดความสุขและเกิดความดี คนรักกันก็มีแต่ชมกันว่าดี คนรักเจอกันก็มีแต่ความสุข ข้อที่สองปิยวาจาคือพูดดีพูดเพราะ เพื่อนคนเขาชอบฟังเสียงแบบไหนใช้เสียงแบบนั้น ใช้สำนวนเขาชอบสำนวนแบบไหนและพูดสำนวนแบบนั้น เขาชอบลีลาแบบไหนและพูดลีลาแบบนั้น รวมความว่าการพูดดีก็หนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่ส่อเสียดเขาแตกเร้ากัน แล้วก็สี่ ไม่พูดเลอะเทอะเหลวไหลทำลายประโยชน์อรบรรดาท่านพุทธบริษัทพูดจบไม่ได้แล้วเวลาหมดพอดี ในเวลาสิบวินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี